สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโลกเจอกับลุงแหวงสายแบก แล้วก็งาน DIY นะครับสำหรับ EP นี้ลุงแหวงจะมานำเสนอวิธีการ ติดตั้ง แร็คท้าย ให้กับเจ้า Yamaha exciter 155 คันนี้นะครับลุงแหวงเพิ่งได้มาใหม่ ก็ได้ไปสั่งซื้อตัวแร็คท้ายตัวนี้มานะครับ ซึ่ง มันเป็นแร็คท้าย ราคา ย่อมเยาเนาะถ้าจะซื้อแบบสำเร็จเลยมันก็จะ ที่ติดตั้งแล้วก็สำเร็จเลยมันก็จะแพงนิดหน่อยลุงแหวงก็ซื้อ มาแล้วก็ได้เอามา DIY มั่นคงแข็งแรงขึ้นนะครับเนาะแล้วก็พร้อมกับ ติดตั้งถาดใส่ กล่องท้ายไปในตัว ครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า วิธีการ DIY วิธีการ แก้ไขมันจะเป็นยังไงนะครับ วันแรกเลยที่ซื้อมาสภาพของแร็คท้ายไม่ได้มี แบบนี้นะครับตอนที่ติดตั้งไปเดี๋ยวลุงแหวงใส่ ภาพให้ดูนะครับว่าตอนที่ซื้อมา มันจะ ช่วงนี้มันจะงุ้มลง ไม่ได้เชิดขึ้นแบบนี้นะครับ ลุงแหวงก็ต้องเอามาแก้ไขเอามา DIY ใหม่ด้วยการ นี่ครับ ปาดตรงนี้นะครับเจียตรงนี้ออก เสร็จแล้วก็ เจียเอาแล้วก็ยกขึ้น แล้วก็เชื่อม ใหม่ครับ เชื่อม ใหม่แก้ไขใหม่ให้มันออกมาในสภาพ แบบนี้นะครับแร็คท้ายที่ลุงแหวง สั่งมาก็จะเป็นของ ออสโคราช อะไรนะครับสั่งมาในราคา 400 กว่าบาทนะครับแล้วก็ต้องเอามาแก้ไข DIY ตามที่ เพื่อนๆได้เห็นนี่แหละครับเสร็จแล้วก็ต้องเอามา ถ้าเรา เอามาใส่เฉพาะ ตัวแร็คท้ายเนี่ย มันจะทำให้ เวลาเราใช้งานไปนานๆนะครับ มันจะทำให้ตัวโครงรถส่วนนี้ แล้วมันเป็นสีดำมองไม่ค่อยชัดเนาะ ถ้าเราใช้ไปนานๆ ใส่กล่องใส่อะไรมันหนักมันโยกมันคลอนก็จะทำให้โครงรถส่วนนี้เสียหายได้ลุงแหวงก็เลย DIY ทำขา ค้ำขึ้นมาอีก ทำขาค้ำขึ้นมาแบบนี้ครับ ก็ เพื่อความแข็งแรง นะครับ แล้วก็เห็นบางคน บางเจ้าเขาก็จะ เอามา ทำขาค้ำแล้วก็เอามาติดตั้งไว้ตรง น็อตตรงขา จับพักเท้าตรงนี้เลยนะครับแต่ลุงแหวงมองว่ามัน ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่ ลุงแหวงก็เลยเอามาจับด้านล่างตรงนี้ องศา เพื่อองศาของเหล็กมันจะค้ำได้ดีกว่าได้แข็งแรงกว่าอะไร ประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็มาแก้ไข ทั้งสองฝั่ง เพื่อความแข็งแรง นะครับ ตอนนี้ก็ เอาจับตรงส่วนที่ ตรงนี้เลยครับไอ้รู จับหูท่อไอเสียนี่เลยครับ <laughs> ถ้าใครสัง ก็ องศาทั้งสองข้างจะไม่เท่ากันนะครับแต่ลุงแหวงไม่ ได้ ซีเรียสอะไรเอา ขอให้มันแข็งแรงเข้าไว้ครับ นะ นะครับ ถ้าเรา ไม่แก้ไขไม่ยก ตัวท้ายขึ้นอ่ะ เวลามองไกลๆ มัน ภาพตัวนี้ มันก้มหน้าลงมาใช่ไหมครับ ลุงแหวงมีรูปให้ดูอยู่มันจะไปบังพวก ถ้าเราติดกล่องติดอะไรไปแล้วมันจะบังไฟท้ายครับจะไม่สวยด้วย จะทำให้ไม่มีความปลอดภัยสักเท่าไหร่ เดี๋ยวรถที่วิ่งมาด้านหลังเราจะมองไม่เห็นครับ ต่อมาในส่วนของการติด ปี๊บหรือว่ากล่องท้ายนะครับ ลุงแหวงก็ได้ของ ปี๊บเป็นปี๊บ ABS ของ F2 Moto นะครับเดี๋ยวถ้า คนไหนสนใจนะลุงแหวงจะใส่ตะกร้าไว้ให้นะครับ สามารถ จิ้มลิงก์เข้าไปดูสินค้าที่ลุงแหวงใส่ตะกร้าไว้ให้ได้เลยนะครับ แร็คท้ายที่ลุงแหวงได้มามันจะมีคานอยู่ตรงนี้พอดีแล้วก็ถาดตรงนี้มันเป็นถาดเหล็ก ลุงแหวงก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งมีอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง อุปกรณ์ที่ติดมากับ กล่องท้ายนะครับก็คือตัวนี้จะเป็นตัวจับ ด้านล่าง แต่บังเอิญว่า แร็คท้ายตัวนี้มีคานตรงกลางแค่2คานแล้วเราจะจับ ส่วนนี้ก็ไม่ได้นะครับเนาะ บังเอิญก็ลุงแหวงก็เลยใช้วิธีเจาะตรงคานสองข้างนี่แล้วก็ใส่ผาดเหล็ก เข้าไปก็มั่นคงแข็งแรงดูครับดีครับ ส่วน กล่องท้ายที่ลุงแหวงว่าไปนั้น เป็นกล่องแบบ ปลดเร็วนะครับคือปลดเร็ว สามารถใส่ได้เลยครับ สามารถถอด ใส่ ได้เลยนะครับเหมือนปิ๊บอลูมิเนียมทั่วไปเลยครับ ปิ๊บนี้เป็นกล่องเป็นพลาสติก ABS นะครับปลดเร็วได้ ลุงแหวงใช้ขนาด50 ลิตรครับ นี่ครับ ปลด ล็อกเก็บนี่เวลาเราใช้ก็ กดจัด มีกุญแจล็อก มั่นคงแข็งแรงครับ ขนาด50 ลิตรครับมี เขาเรียกอะไร ตอนนี้เขาเรียกว่าซับในเหรอหรือบางคนก็เรียกว่า inner เนาะ มีอยู่ ส่วนล่างแล้วก็ตรงนี้เป็นตะข่ายยางยืดเอาไว้ ใส่ของอะไรได้บ้างครับ นี่ครับ ขนาด50 ลิตร นะครับ เวลาจะปลดก็ คลายกุญแจปลดล็อกกุญแจตรงนี้แล้วก็ดึงแล้วก็มาเหมือนปิ๊บอลูมิเนียมทุกอย่างครับ นี่ครับ ก็มีแค่นี้ครับสำหรับงานแก้ไข DIY ติดตั้ง แร็คท้ายให้กับเจ้า Yamaha exciter 155 คันนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับชอบกดไลค์ใช่กดติดตาม สวัสดีครับ